สบายดีท่านผู้ชม ขณะนี้แหม่มยังอยู่กับแม่ตู้หนู อีแม่หนูเนาะ เพิ่นก็มาร่วม
จอยนี่ล่ะ
สบายดีแม่
เออ สำบายดี ลาสเวกัส
ตอนนี้เฮาอยู่ไสกันเนาะ
อยู่ลาสเวกัส บุญกฐินเด้อ เอาบุญนำกันเด้อ บุญกฐินวัดแหลมลาสเวกัส ผู้ใดบ่ได้มาก็ย่อมือนำ เอาบุญนำกันเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อเพิ่นได้บุญกฐิน มื้อออกเห็นหน้าเห็นตากัน คันอยากเห็นหน้าเอาแมสออกจากหน้า แต่แมส
ตะกี้จำลูกบ่ได้
โน่ จำบ่ได้ เห็นละ เห็นละ มันเอาไปเอา
เพิ่นไปเอาแมสก่อน เพิ่นทำแมสเสียเนาะ อ่ะ นี่ก็เพิ่นก็มาติดกฐิน ต้นกฐิน สบายดี สบายดี อ่ะ ตะกี้บ่เห็น เห็นแต่ตา จื่อบ่ได้แม่นบ่แม่ จื่อลูกบ่ได้
เจ้า
อ๋อ คันมีบุญใหญ่ลูกต้องมานะ เดี๋ยวแม่ตามสบายเด้อ เดี๋ยวลูก อ่ะ สบายดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้แหม่มไลฟ์สดอยู่ที่วัดลาวขันติธรรมารามเนาะ ซึ่งประธานใหญ่ก็คือเอื้อยเวียงสุขเนาะ อย่างที่บอกว่าช่วงโควิดมันก็อันตราย แต่ว่ามันก็พยายามเซฟ ใส่แมส ตัวนี้เสร็จก็ยังต้องมีนี่อีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขณะที่ปฏิบัติงานอยู่ก็เอาออกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยว อ่ะ ไม่ใช่มาคนเดียวนะ มากับพี่ก้อยศรัทธาภารกิจนะคะ แล้วก็คุณแม่ นี่ แม่ซูเนาะ แม่ซูเพิ่นก็เอาแล้ว แล้วโฟ เดี๋ยวก็รู้ว่าไข่มุกเนี่ย ใครจะเป็นเจ้าของ <laughs> อ่ะ สาธุเด้อแม่เด้อ อ่ะ กำไรสดก็เลยมีพี่น้องชาวไทยด้วย สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่มาทำบุญเนาะ เมื่อวานนี้ก็เจอกันที่วัด
จ้า
เป็นไงแม่ ช่วงโควิด
ก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน
ค่ะ ก็พี่น้องชาวไทยชาวลาวเราก็มาช่วยกันนี่แหละนะแม่เนาะ
จ้า
สาธุนะแม่นะ
สาธุ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศข้างในค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราก็ คนที่ใส่เสื้อสีส้มก็คือเป็นท่านประธานเอื้อยเวียงสุขเนาะ แล้วก็ซ้ายมือนั่นก็จะเป็น ซ้ายมือก็เป็น
Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi
mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. สบาย
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເປີດແອນີ້ ແມ່ນບໍ່? ໃສ່ ບໍ່ໄດ້ເປີດແອອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ເປີດແລ້ວເວີຍ.
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
แอร์ขึ้นแล้ว แอร์ขึ้นแล้ว ปักขึ้นแล้ว แอร์ขึ้นแล้ว
สัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มาบุญนั้นกฐินนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ยุคโรคโควิด
เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
เอาต่อไปพากันนาจับขันออกตักบาตรเด้อ ภัตตาหาร พากันตั้งนะโมสามเทื่อเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าวของพวกขน้อย
ข้าวของพวกข้าน้อย
ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ ด้วยจิตจำนง จงไปสู่พระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แก้วพวกมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในเบื้องหน้านั้นเถิด สาธุ อิมานิ มายัง ภันเต ปิณฑปาตานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปิณฑปาตานิ ภัตตานิ สะปะริวารัง ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ภันเต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งข้าวบิณฑบาต ภัตตาอาหาร พร้อมด้วยเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่พระสงฆ์